เด็กๆมาเด้อ
กินโง่เร็ว
เกียงโมเพิ่มความไอเพิ่มความหวานสบายดีเด้อพี่น้องเบิ่งสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาส่งส่องบ่าวดาวบ้านนา
หวานเลย
หวานหวานน้องเนยน้องอาชาบอกโอ้โหมาอีกแล้ว เอามากิน กินเนย กินอาชากิน นั่งกินอยู่นี่แล้วเนย
มันกินอยู่
มันดีไอ
อืม ทำไมเลย
กินเอานี่เกือบไปไว้ก่อน เดี๋ยวมาเดี๋ยวมันหลายอัน
อ่ะก็ดู
อืมเอามีดปาดเลย
จะได้กินนมเหรอ
มันบ่อยากเลย
ให้ถ่าย
ไปใส่มาได้
เด้พ่อเฮ็ดให้ได้ได้ได้น่ะได้พ่อเฮ็ดให้ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อู้ อันนี้นี่พอให้นี่
เพื่อจะง้อมวิ่งใหญ่โลดวิ่งน้อยบ่เอาอีกว้าโถมาโลกใช่ลูก
เออ อันนี้ อันนี้นี่
<laughs> ไม่อยากได้ร้ายแต่ลูกเอ้ย
มันบ่ได้เอาได้สิ่งหนึ่งอ่ะ
เก็บตัดเอง
สวัสดีพี่น้อง
เป็นแต่สร้างหือนะบอกน้อยๆนี่
มันเบาตัวตัดหายนะมันเบาเลย
หวานเลย
นายมันได้หาเหี้ยว
มันกองนะผีมันที่
ลองเถื่อซื้อค่ายไว้
ก็บอกกินละ
เว้ยค่ายออกแล้วมันกระบอกในมันเป็นคือกัน
อืม นี่เลย
<laughs> ปาดอีกไหม
ใส่หมวกไม่ใช่ในหมวก
มาเลยทุกประโม
มันหนาวนะ
อืม
อืม
หยกเบิดเลย
อืมหน่อยขนาดน้ำเต็มบัวมันยังยกได้ บัวนี่หน่อยเด้เมื่อวานเนี่ยยกขึ้นน้อยหนึ่งโอ้ย
อันนี้นี่พออาหารนี่อันนี้ลูกนี่ อันนี้นี่นี่
สนใจ
อันนี้ โอ้ย
อย่าเห็ดเจ้า มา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  เดี๋ยวได้ต่ออาหารแน่นะจ๊ะ อืมของเนย หวานอยู่มันก็
มันไม่กินลูก
อ้ำผัด หมากบุสุกบัดคือหวานกว่านี้เนาะ
มันใช่ของน้องเนย มันใช่ของน้องเนยนะ ก็คือตำเลย
อืม
นี่ก็กินน้ำหมู
มันเกิดมากินอยู่เลย กินกันแย่ อืม น่ะท้องมือ
บ่ได้ว่าว่าว่าไว้นั่น บ่ผิด ข้าเจ้าน่ะปลูกบักโม่แต่เฮาก็สิได้กินว่าซั่นได้กินอันใด มีผู้สิซื้อให้ว่าซั่น เอาแต่ตอนเขาปลูกโห เรื่องคันแม่นอหลี
มันประแพนบอก
ป้าแพนซื้อให้กิน กระโพดเนี่ย
ต้องมีแหละว่าเพิ่นว่าคนซื้อให้กินเฮาก็ได้เพิ่นว่าเพิ่นเว้ากันเว้ากันหั้นนะพี่น้อง
มันโคตรกันจริง
อืมห่อเขินนะยิ้ม
ปลาแพงบ่ ปลาแพงคนเดียวคือกินโคตรกับบ่
อืมประแพนก็มีผู้
แตงโมนี่
บักโม่กับบักโม่น่ะมีคุณยายนำ
หนึ่ง
อืม
บ่ บ่แม่นเนาะ
บ่ บ่และ
มีเออแม่นมี อันนั้น คุณยายทั้ง ฝั่งไทยแล้วที่มันซื้อบักโม่ให้รอบแรกๆเด้
ไปกินแรกๆบ่
รอบแรกนะ
อืม
ซื้อทานเกชายเพิ่นก็ซื้อให้รอบแรกที่เขาเอามาแล้วบัดนี้รอบที่สองก็ไปเอาของป้าแพนรอบที่สามก็ไปเอาของป้าแพนนั่น
อืม
พอแล้ว เห็นแล้วล่ะ
เออ
เนี่ยแสดง โอ้ ใส่หมวกให้หมวก
เออจิ้มแล้วบ่
หมวกในอู่นะใส่ไหน
เอามาพอสิปาดนะให้พอปาดมา จับมือน้องไว้เด้อ
เตรียม โอ้ยยืนอยู่เกาะลูก มานั่งลูกมานั่งมานั่งนั่งเนาะ นั่งบัวบัวยอมนั่งอีกไปเลย
อืม
ไปยืนพอ
ที่มาใส่เกือบล่อเหรอเลย
แต่ว่าเสี้ยนคล้ายกับงูเขาปาดเขาเขาสิปาดบ่ให้เห็นในเลยเขาเห็นแบบงามขนาด
เอ้ย
โอ้ยหลักเนาะ
โอ้ไผสิเฮ็ดได้เนาะ
ได้
ป้าตุ่ม
มันก็มีช่องว่างของมันคือกัน
รู้หรอมันเหตุแต่หมูลูก
เขาจะปาด
โอ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดครัวทิ่มเบิดแหละ
โอ้ยจะมา บ่งามแต่แน่เหตุอันนี้โอ้ย
เบิ่งบักน้อยอันนี้
นายเด้
เดี๋ยวเอ้ยมันต้องแพงมันเลยเด้อ
เออ
บ่บ่บ่แพง
บ่แพงได้ก็ได้
เลิกกันนี่
ขี้ดื้อเลยบ่แพงเด้อ
ที่ดื้อว่ามีใครแพงนะ
มันจะฮุบถิ่มดึงถิ่มเอียงกัน
ปิดโปะยังสิดึก
โอ้
เออสิขวมไปเลย
ย อ้ายอ้าย
พวกมาให้กินชับ อืมอันตรายแห้งมัน
จะอันตรายบ่
อืม
หนังกำลังงามบักม่วงเขาไอ้เหรอ
เอา เอากินอ่ะ อืม
สบายดีพี่น้องแต่ก็มาเบิดบ่ไม่เห็น
โอ้ขี้ดื้อพระเจ้านี่
ฮุบถิ่มฮุบถิ่ม อันนี้ก็ฮุบถิ่มเบิด
น้อยไม่แล้วไม่รู้พูดถึงแล้ว
มันสิย่อกระตูเขาติ
ให้ดื้อยกมาคืน เฮ้อโอ้ ยอมหับเลย มันจะ
ไอ้ผู้
ใส่อีกเด้แบบนี้ น่ะ
ไปเลย
ลบก็ไปแถบได้กันโมเดล
มาเฮ็ด ปลาลุงว่าขี้ดื้อแล้วมาห้ามน่ะ
ลูกบ่แพงเด้อ
ปลาลุงว่าตีเลยว่าซั่น
ตีแล้วคนดื้อ
ตีเลยนี่ ตีเลยนี่ เขาตีระบาดนะ
คนก็หาดังไฟมันเตา
เป็นยัง
เออเออเออ
กินลูกโม่แล้วก็เดินทางหน่อยมันเอามา แต่กินได้บ่ได้ดอก ปลากระเด็กเนาะ
เอาไปลงซื้อน้ำก็ได้นะเนยเอาชาชมน้ำนะเนย
อืมอยากเสียอู่ตัวเองนั่นเลยเลย
เฮ้ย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 
เลยพูดเลย
ต้องหวัง
หมดสิกิน หมูสิกินเท่าไหร่หมดสิกินกับบัว
หมดที่สุด
เอาบัวซัก
ลวกแนะนำนะโอ้ยนะเขาเผยเลยนะจ๊ะ ลวกขวดน้ำนะ
ยังหมดทันหอดอยู่
ภาษา ฮะฮะ
อืมอื
หาหายเอาเด้อน้ำชู
ม หมด
นี่เราไปต้องซื้อดอกเนยวะ
อ้าว
หมดสี่ขึ้น
มันบริเป็นอันนี้ได้อผมมันอยากมันบริ ป้าตัวนี้มันกูได้
ถูกันถูก่อนถูก่อน ยืนนะยืนหนึ่งเลย
ไปลงไปลิ้นไป ไป
ไปแล้วไปยันดังใช้เตาเหรอ
อืมไปก่อน
ไปก่อนอ่ะ แต่ก่อนมันติดูมันรับเออ
น้ำบริ บริขุดแล้ว
ช่วงนี้มันดังได้อยู่
อย่าให้
เดี๋ยวก็ช่วงเงียบๆแล้ว ลมบ่อยแล้วมันจะอู้ถ้าช่วงลมๆมันดังได้
ขนาดปกติมันลงไก่นอนมันเดียวลงไก่ พอดีกับถึงเพื่อนเลยป้าคือเขาตื่นนะ เดี๋ยวเดียวลงไก่
นะ
ควันเตาเนี่ยอันตรายต่อปอดเด้อ
อืม ตัวพีเอ็มอยู่ปะเนี่ย
เยี่ยมอยู่ไปเที่ยวเขา
อ๋อค่ะกินรถละ กินกินกินรถบิ๊กหนังก็กิน
กินได้เบิร์ดแล้วซ่า
มึงห้ามได้เห็นอ่ะ
แต่เช้า เราไปวัดเอา
จะเบิ่งเลยอ่ะ ได้จะเบิ่งเลยอ่ะ
น้ำเห็ดแล้วนะ
ตกเที่ยงแหละ
ออกไปลำยา อืม
กินพีแดกดีกว่า
อืม มันไม่ใช่ไก่กินได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เอาไปกินไก่กินได้ร้อย อืมผมดูความดื้อของน้องเนย นอนอยู่ใช่ปะนอน มานอนอยู่พี่ โอ้ย ตกเทียงได้เนยเอ้ยตับแตกตายทีได้ได้บัด อืมโอ้ย เบิดสำนี้ชีวิตน้องเนย
นาน
<laughs> ไม่ก็สิบ่ได้รับข่าวดีข่าวใหญ่หยังดอกบัดนี้
เออมันสิได้เซ็ตบักกระดองก่อนแล้ว
อืม สิได้รับข่าวดีอยู่
เป็นนั่นแหละ ไปเซ็ตบักกระดองกันนะซ่าแล้วสิหับข่าวดีต่อกันนะนะ
อืม เออขึ้นมาแล้วแม่อ้าวเราชาก็ไปนั่งแหละมันสิเช็ดบักกองดองคือกันน่ะ
นาซ่าก็ถึงได้หับข่าวดอกข่าวดีอีกช่างแล้ว
อ้าวถ้าเจ้าหับเขาดีฮะกะ
เออเนยก็จะได้หับข่าวดีแทนนาซ่าอีกแล้วอ่ะ
อืม
ฮะกะสิเอาแล้วจ้าฮะกะเอาเงินลงไปวางบนชั้นไอ้วะนี่
<laughs> ตกลงไปทางนอนเนี่ยมันเช็ดปักกองดองเลยได้
เนย
บ่เฮ็ดทางนี้นะผู้ผู้ผู้ไม่ถึงเสือข้างหน้า นี่พอดาวถาม เอาน้ำล้างลงเด้อไป
อยากได้ยังกว่าหมู่ที่สุด
ได้รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าแบบไหน
อืม อยากรถไฟฟ้านี่เนาะทำ
โอ้มีบ่หรอ
ถ้าอยากได้รถไฟฟ้าทำทำทำหยุดนี่
เอาอันนั้นมาเลยมาช้า
เออมาที่ช้างเจ้าขึ้นมานี่
เออ
กระปุกเขาเต็มแล้วเป็นยังคือบุพา
ผมว่า
มาทันฮอดเวลาเฮ้ย
ถ้าได้หอดเวลาสิพาไปยังขาตัวก็เอาไปใส่เหรียญดีคือ
อ่ะอีกเอาไปฉีดติดจ้า
เออสิไปใส่ลูก
มันบ่พอดอกแล้วก็ปรุงแล้วชื่อรถไฟฟ้าให้ไปก่อน
เออไปผ่าจักพันใช่ปะนะ
สี่พันบาท
สี่พันพ่อใช่
เรียกว่าสเตทแล้วรถสีขาวรถหายจะตะตก
อืมแล้วจะเอาเงินใหายบ่
เก้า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 พัน
พอกันคลิปหน้าพ่อลุงเลย